นค่ะ รับประทาน พี่เกือบพูดว่าคำนี้นะ รับประเดะ
รับประแดก
แครอทของมาฟิโอโซก็อร่อยดีเหมือนกันเนี่ย นี่ใครเป็นคนหาอาหารวะไอ้เฟิร์สป่ะหรือไอ้กรณ์ไอ้หรือไอ้ไกด์ผู้ผิด รับประทานซะ
I love you so I can never let you know that I love you. เฮ้ย โอ้เจอแบนเน็ตอีกอัน
ขอ
I love you so I can never let you know that I
ไหน ถึงเวลา
เฉียเอ้ย กูโดนหมาป่าอัลฟาอะไรสองตัว
มันอยู่ไหน
ตรงถ้ำ
โอ้โหขอบคอขอบ
ตรงถ้ำ ตีก่อน ตีก่อนถอย ตีแล้วถอย ตีทีแล้วถอย ตีทีแล้ว ตีทีนึงแล้วถอย ตีทีนึงแล้วถอย เก่งเกิน
ว่าพี่กำลังเดินไปพี่กำลังเดินไปมันอยู่ขอบขอบใช่ปะ
เชี่ย เชื่อเชื่อเอ้ย มันจะลงกูไหมเนี่ย
โอ้โอ้ยเดินติดที่อะไรเนี่ย
เดินมาหนึ่ง กูบอกให้เดินมาหนึ่ง ไม่ใช่เดินมาสอง ไอ้เว้ยเนี่ย
มาละมา
แตกหนึ่งได้ drop เนื้อมาปะ drop ผิวมาปะอัลฟาด้วย
โอ้ยตรงนี้อัลฟาเยอะ
ใช่ไอ้พวกแถวๆเนี่ยไอ้พวกอัลฟามันจะเยอะเลยไม่รู้มันหาอะไรกัน มาดิ มาดิ มา มากู มากูนี่ เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
เออ
ไม่เป็นไรน้องมี bandage สองน้องมี bandage สองอัน
ใครโดนตามลงไปด้านล่างปะอ้าวขอบคุณไกด์
อุ้ยชุดแพทย์
พี่ขอกล่องละเป็นหมาป่าอัลฟามึงต้องตายมึงต้องตายมึงต้องตายซะหมาป่าอัลฟาตายแล้ว
มาฝ่าเลยเหรอ
เมาฝุ่น
มาฝุ่นอัลฟาเลยเหรอ
ใช่ ตอนนี้ต้องการชุดแพทย์
น้องมี
ได้ชุดเกราะก็ไม่เร็ว ดีเว้ยตกใจไกด์
อะไรเนี่ย
เอ๊ะ
เฮ้ย
ฮะ
ชิบหายแล้ว กูบั๊ก
ว่านบักอะไร
ยังไงดีอะจะใส่ถุง แล้วกูก็ปล่อยไว้ตรงนี้แม่งเลย ใครก็ได้จับเด็กแทนน้องหน่อย
อยู่ไหนมันอยู่ไหนอะ
อยู่กับน้อง
ขอดูแผนที่ก่อนว่าคือคนไหน คนที่พี่กำลังเดินไปหาใช่ไหมเอาไปดีมันเอาเอาพี่เก็บละ กลางคืนกลางมา เอามาไม่สร้างเต็นท์ไหนอ่ะ ตอนนี้หิว ตอนนี้หิวมาก จะตายแล้ว นิดเดียว เชื้อเพลิง
อย่าบอกนะว่าเด็กเดินกลับไปที่ถ้ำอ่ะ
ใครเก็บเด็กไว้อ่ะ
พี่รู้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้เก็บแล้วเมื่อกี้พี่วางเด็กลงอ่ะแล้วเด็กหายไปไหน ใครทำเข็มใครทำนาฬิกายัง
อ๋อคือไข่อยู่
พี่ครับเอาอันหนึ่งครับ ขอบคุณครับ
อะไรเหรอ
นี่ไง
เอาเปล่าพี่ว่า
อ่ะครับ
ไม่เป็นไรหอม
หมาป่าเมาฟ้า ว่านชื่อโคตรดีหมาป่าเมาฟ้า หมาป่าชื่อว่าแปลกว่ะหมาป่าเมาฟ้า
เออเออไม่หิว
ฮะ อืมของอ่ะ พี่ยังไม่ได้เก็บกล่องไอ้นี่เลย
เด็กไม่อยู่นี่
ฮะ
เด็กไม่อยู่ในถ้ำ
ไอ้เฟิร์สเก็บไว้เหรอ ไม่เฟิร์สไม่ไกด์พี่ไม่มีอ่ะ พี่ถุงดี พี่เจอลูกกระสุนของลูกซองอะใครเอาปะ ว่าเห็นตรงเกือบขอบแมปนั่นปะไอ้ที่ตรงนั้นอะที่พี่กำลังเดินไปอะมีกล่องพี่ยังไม่ได้เปิด กลางคืนใกล้มาถึงยังมัน ถึงแล้วถึงแล้วอะไรพี่อยากถึงแล้ว มันคือโรงนาว่าเราขึ้นโรงนาได้ปะ
ไม่รู้
เอานึกว่าว่านเคยลอง โรงนานี่เกลือเกลือเฮ้ยชิปแพ็คตอนนี้พี่ต้องตุนอาหารไปให้เยอะที่สุด เวลาใกล้มืดแล้ว พี่ต้องตุนอาหารเอาไว้
พ่อค้าพ่อค้าเก็บก่อนเลย
อ่ะก็ใกล้นี่นะไปไหนไม่รู้ ไปไหนไม่รู้ ดูในกระเป๋าก็ไม่มี ขอให้ฝนตก วันไม่ว่าพี่จะลงไปนะ
น้องนี่หันควับเลย
ใครทิ้งมา ใครทิ้งซีดแพ็ค
ไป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  มานี่ มานี่มานี่ น้องโดนดีน้องส่งเอง โอ้ยผลเบอร์รี่
เอาแล้วไง ชิปหายแล้ว เอาไปไงเอาไปแล้วไง คุณหิว ไม่อย่าดิ ขออาหารหน่อยเฟิร์สขออาหารหน่อย หิวจัดแล้วเออ ที่เต็นท์มีอาหารไหมวะ
ไม่มี
นั่นไงว่าแล้ว โอเค ขอบคุณ อาหารอร่อย เคี้ยวเหมือนฟันนิด
ไม่ได้ดำมากเลย โอเค ตอนนี้ที่บ้านเรามีอาหารแล้ว
ว่าดูนี่ดิพี่เดินโคตรไกล เพื่อไปเอา
สำหรับใครที่อยากทำ quest หาเด็กสี่คนให้เจอ แล้วเจอ bug แน่กูบอกเลย ออกเข้าใหม่
เฮ้ยเท้ากระต่าย
เพิ่งเจอ
หืม
เพิ่งเจอ
อืม เออตอนนี้ต้องใช้เท้ากระต่ายว่าพี่มี อะไรวะดันเด็กเหรอ
อืม
หืม
หยุดอย่าขยับนี่คือการปล้น ให้กูเดานะโดนกวางแน่เลย
พี่เปิดไฟฉายให้มันยิง
จริงด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
หมาป่าหรือกวาง
หมาป่า
โอ้โห ตายหน้าเฟรนี่
พิว
พี่ขออุ้ม เฮ้ยกองไฟไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้ามัน AFK อ่ะ
โอ้
เออ
โอ้แต่ละคน จะบ้าตาย
คือว่าวันมัน AFK เสร็จปุ๊บนะแล้วปี้อ่ะ แล้วหมาป่ามันลุมมาสองตัวอะ แล้วสภาพ